นึงเริ่มเลยค่ะ
วันนี้มาร้อยไหมที่อทิตาคลินิกนะคะ ชอบมากค่ะ คุณหมอมือเบามาก แล้วหน้าก็ยกทันที รอยเข็มก็ไม่มี เจ็บก็ไม่เจ็บเลยค่ะ ก็ใครนะคะที่อยากจะร้อยไหมแนะนำเป็นที่นี่เลยค่ะ เห็นผลลัพธ์จริงๆค่ะ
ค่ะเดี๋ยวเราหันด้านข้างให้เพื่อนๆทางบ้านดูหน่อยนะคะและเดี๋ยวหนูไปเอารูปก่อนทำมาให้เพื่อนๆทางบ้านดูหน่อยค่ะ ให้ดูจากด้านข้างนะคะทุกมุมคือสวยทุกมุมเลยนะคะคนไข้บรรยายฟีลลิ่งตอนร้อยไหมคะเป็นยังไงบ้าง
ตอนร้อยไม่เจ็บเลยค่ะ มีแค่ตอนรู้สึกตอนแทงนิดเดียว
แล้วก็
แต่ก็ไม่ได้รู้สึกเจ็บขนาดนั้นค่ะ
ค่ะ นี่จะเป็นรูปก่อนทำนะคะในเคสนี้นะคะจะมีใบหน้าหย่อนคล้อยในช่วงกรอบหน้าด้านล่างแล้วก็ช่วงหน้าแก้มที่ตกลงมานิดนึงนะคะ เราต้องการเขาเรียกว่าปรับแต่งโครงสร้างใบหน้าให้คนไข้เนี่ยดูเด็กลงนะคะหนูไปรับโทรศัพท์หน่อย เดี๋ยวเรามาดูรูปใหญ่ๆกันจะเห็นกันชัดนะคะหนูบอกปัญหาที่เลือกมาตัดสินใจร้อยไหมที่นี่เพราะอะไรนะคะ
เพราะว่าเห็นรีวิวเยอะค่ะ แล้วก็มีเพื่อนแนะนำว่าที่เนี่ยเหมือนคุณหมอทำดีมือเบา แล้วก็คุณหมอทำตามโจทย์ที่เราอยากได้อะค่ะ แล้วก็ปรับโครงสร้างรูปหน้าตามแบบที่เราเป็นไม่หลอกมากเกินไป หรือว่าไม่วีมากเกินไปค่ะ
แล้วตอนนี้ผลลัพธ์ที่ได้ถูกใจไหมคะ
ชอบมากค่ะ วีมากค่ะแต่ตอนนี้อาจจะยังยิ้มไม่ค่อยได้
ตึงนะคะ
ตึง
ค่ะแล้วก็ตอนทำเจ็บไหมคะไม่เจ็บเนาะ
ไม่เจ็บเลยค่ะ คือเป็นคนที่ทุกครั้งที่ร้อยไหมเนี่ยจะเจ็บมากยาชาไม่ชาแต่อันเนี้ย รู้สึกแต่ไม่มีความแบบเจ็บหรือทนไม่ไหวเลยค่ะ
ใช่ไหมคะไปร้อยไหมที่คลินิกอื่นมาเจ็บกว่านี้เยอะใช่ไหมคะ
เจ็บค่ะ
แล้วไม่ยกแบบนี้ด้วยไหมคะ
ไม่ยกค่ะ ไม่ได้ยกเยอะขนาดนี้ค่ะ
ค่ะอันนี้คือให้เพื่อนๆทางบ้านดูนะคะหันด้านข้างนะคะจะเห็นว่าจอลายค่ะให้สังเกตแนวจอลายนะคะแนวจอลายสวยแบบดาราเลยค่ะ เดี๋ยวแป๊บนึงค่ะเดี๋ยวขอพี่อธิบายแป๊บนึงนะคะ ผู้ช่วยผิดคิวนิดนึงนะคะเดี๋ยวขออธิบายหน้าหลังทำก่อนนี่นะคะให้สังเกตแนวจอลายนะคะแนวจอลายคนไข้จะดูคมชัดขึ้นแก้มที่เคยห้อยอยู่จุดนี้ค่ะจะเป็นจุดที่เป็นปัญหาของคนไข้นะคะแล้วคนไข้ต้องการให้เราดึงยกโดยที่ไม่ทำให้หน้าตอบและที่สำคัญเนี่ยดึงยกแล้วต้องดูเป็นธรรมชาติด้วย พอเรายกเสร็จแล้วเนี่ยจะเห็นว่าแก้มคนไข้ไม่ตอบเห็นไหมคะเพราะว่าเวลาร้อยไหมหลายๆที่เนี่ยมันไม่ตอบโจทย์คนไข้ตรงที่หนึ่งหน้าเรียวจริงค่ะแต่พอเรียวแล้วมันตามมาด้วยการตอบด้วยทำให้ดูแก่ขึ้นถูกไหมคะ พอตอบแล้วบางเคสเนี่ยร้อยไหมเสร็จหน้าเรียวจริงค่ะแต่ว่าโหนกแก้มใหญ่ ให้สังเกตนะคะว่าหลังร้อยไหมเสร็จแล้วเนี่ย มุมปากยกขึ้นร่องแก้มตื้นขึ้นองศาของพวงแก้มสวยขึ้น หน้าไม่ตอบโหนกแก้มไม่ใหญ่และที่สำคัญองศาของตาคนไข้ย้ำเลยนะคะว่าห้ามตายกเยอะถูกไหมคะ
ใช่ค่ะ
คนไข้ไม่ชอบไหมคะไม่
เพราะว่ากลัวมันหลอกใช่ค่ะ
ค่ะ คนไข้กลัวว่าเดี๋ยวถ้าตามันยกปุ๊บมันจะหลอกตาแล้วมันจะเหมือนงิ้วคนไข้ไม่ชอบเวอร์ชั่นนั้นหมอจึงแจ้งว่าเดี๋ยวเราจะดึงยกช่วงหน้าแก้มแล้วก็ช่วงร่องแก้มที่ลึกแล้วก็ช่วงหน้าแก้มกับใต้ตาที่มันห้อยให้มันยกขึ้นโดยที่ตาเนี่ยจะดูเป็นธรรมชาติไม่ยกเยอะไม่เฉี่ยวเยอะและตาก็ไม่เล็กลงหลายๆคนกังวลว่าเวลาที่เราดึงไหมตาแล้วเนี่ยเดี๋ยวตาจะเล็กลงแต่ในเคสคนไข้เห็นไหมคะว่าตาไม่เล็กลงแล้วก็ผลลัพธ์ที่ได้เป็นธรรมชาติถูกใจเลย ถูกใจเลยไหมคะ
ชอบค่ะชอบมากเลยอะค่ะ
ใช่ไหมคะ
ใช่เพราะหน้าเรียวมาก
สวยขึ้นไหมคะ
คือตอนแรกอะค่ะคิดในใจว่าแบบ มันคงไม่ได้ยกขนาดนี้มันคงไม่เรียวขนาดนี้ค่ะแต่พอทำแล้วจริงๆคือตอนแรกที่คุณหมอทำให้ข้างนึงเนี่ยก็คือเห็นเลยว่าแบบ เรียวมากยกมากก็เลยแบบสบายใจแล้ว
ตอนนี้สวยถูกใจเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
แต่สวยขึ้นเยอะจริงค่ะแล้วก็ ในการออกแบบดีไซน์โครงสร้างหน้าในเคสของคนไข้นะคะก็คือใบหน้าเดิมเนี่ยค่อนข้างสวยอยู่แล้วนะคะแล้วก็จุดที่หย่อนคล้อยเนี่ยมีเล็กน้อยแต่พอยต์คือเราจะทำยังไงให้คนที่สวยอยู่แล้วอะค่ะสวยมากขึ้นไปอีกหมอพูดถูกไหมคะ
พูดถูกตรงหนูสวยเนี่ยแหละค่ะ
ถูกต้อง จริงๆนะคะเพราะว่าในเคสของน้องพอหมอเดินมาเห็นหน้าปุ๊บคือหน้าเดิมน้องคือสวยมากนะคะแล้วหมอบอกน้องอย่างเดียวว่าเชื่อใจหมอเถอะหมอทำออกมาสวยแน่นอนหมอมั่นใจว่าหมอทำได้สวยขึ้นกว่านี้อีกเลยเดิมสวยอยู่แล้วเพราะคนไข้ส่วนใหญ่กลัวตรงนี้ค่ะเดิมเราสวยอยู่แล้วถ้าเรามาทำการร้อยไหมหรือเรามาทำการปรับโครงสร้างหน้าหน้าที่สวยอยู่เดิมอ่ะมันจะแย่ลงหรือเปล่าหลายๆคนกลัวอย่างนี้นะคะกลัวไหมหมอว่าหนูต้องกลัว
กลัวกลัวนิดนึงค่ะ
ใช่ไหมคะเพราะว่าหลายๆคนจะต้องกลัวค่ะเพราะว่าเอ้ยหน้าเดิมเราไม่ได้มีปัญหาอะไรเยอะเพราะเรามีแค่จุดเล็กๆน้อยๆเองแต่เราต้องการปรับแต่งให้มันดีขึ้นแล้วโดยรวมเนี่ยดีขึ้นไม่พอมันต้องสวยขึ้นด้วยตอนนี้หมอจึงออกแบบให้น้องหมอบอกเลยว่าเดี๋ยวหมอจะดึงแนวนี้ค่ะเพราะหน้าคนไข้มีความยากสวยไงสวยมันเลยยากมากตรงที่เราจะดึงยังไงให้แก้มที่ห้อยตรงนี้หายไปโดยที่ไม่รบกวนโครงสร้างอื่นของใบหน้าเพราะกรอบตรงนี้ของคนไข้คือสวยแล้วตรงนี้ก็คือดีแล้ว ทำยังไงให้ตรงนี้หายไปอย่างเดียวโดยที่ไม่ไปรบกวนฟังก์ชันอื่นของใบหน้าเลยอันนี้คือความยากของโจทย์ข้อแรกข้อ2คือจะทำยังไงให้ดึงตรงนี้ ไปเติมแก้มตอบให้คนไข้ด้วยโดยที่คนไข้ไม่ต้องซื้อฟิลเลอร์เพิ่มแล้วก็ไม่ต้องซื้อโบท็อกเพิ่มพยายามจะให้ทุกอย่างเนี่ยมันจบที่การร้อยไหมไปเลยจะได้เสียเงินต่อเดียวพูดถูกไหมคะ
ใช่
คุ้มค่าใช้จ่ายให้เลย เสร็จแล้วเราจะยกจุดที่คนไข้กังวลอีกจุดหนึ่งก็คือช่วงพวงแก้มด้านหน้า เดิมเนี่ยคนไข้จะมีแก้มตรงนี้หย่อนเล็กน้อยนะคะที่คำว่าหย่อนเล็กน้อย แต่ถ้ามันตึงและยกขึ้นกระชับขึ้นองศาของ cheekbone มันปรับนิดนึงอ่ะเดี๋ยวหาด้านข้างให้เพื่อนๆดู หมอต้องการจะปรับองศาด้านข้างตรงนี้ในจุดของ cheekbone ตรงนี้ให้มันดีขึ้น หมอจะทำยังไงดี หมอจึงแนะนำคนไข้ว่า เดี๋ยวเราร้อยไหมดึงตรงนี้ค่ะ ดึงแนวนี้เลย คนไข้ไม่ต้องกลัวนะคะ เพราะว่าคนไข้กลัวว่าเดี๋ยวตามันจะเฉี่ยว ตามันจะยกเกินไปแล้วมันจะแปลก หมอจึงแจ้งเลยว่าไม่ต้องกลัวไว้ใจหมอนะ หมอจะดึงแค่ให้หน้ามันตึง แต่ตาหนูจะไม่เปลี่ยน องศาหน้าองศาของตาเนี่ยจะยังสวยขึ้น ก็คือสวยขึ้นแน่นอน แต่ไม่เฉี่ยวไม่แปลกดูธรรมชาติ พอเราดึงเสร็จพอยที่ได้เพิ่มก็คือขมับที่มันจะเต็มขึ้นด้วย นอกจากจะได้แค่หน้าตึงแล้วใช่ไหมคะ คนไข้ยังได้ขมับที่เต็มโดยที่ไม่ต้องซื้อฟิลเลอร์อีก แล้วก็เป็นการลดโหนกแก้มไปในตัว เห็นไหมคะว่าโหนกแก้มของคนไข้อะดูเล็กลง แล้วมันกลายเป็นเส้นตรง smooth เขาเรียกว่า smooth หมดเลยทั้งพวงหน้า แล้วก็องศาของ cheekbone สวยขึ้น แล้วเมื่อเวลาผ่านไปนะคะ หลังจากเนี้ยอีก 1-2 เดือน ไหมจะทำการกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนใต้ผิวใบหน้าของคนไข้จะดูเด็กดูอ่อนเยาว์แล้วก็มีไฟโบรบลาสหรือว่าเป็นคอลลาเจนสร้างใหม่ขึ้นมาอีก ผิวก็จะดูเด็กแล้วก็ดูอ่อนเยาว์ขึ้น ด้วยโปรแกรมร้อยไหมเพียงอย่างเดียว ก็คือตอบโจทย์ทุกอย่างในใบหน้าทำได้นะคะ ที่อทิตาคลินิกนะคะ ใครที่กังวลเนี่ยให้ดูหน้าคนไข้เป็นตัวอย่างได้เลย confirm ไหมคะคนไข้
Confirm ค่ะ
เหมือนที่หมออธิบายเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
ทีนี้นะคะ ก็สำหรับเพื่อนๆนะคะ ที่มีปัญหานะคะ ในเรื่องของใบหน้าหย่อนคล้อยนะคะ หย่อนเพียงเล็กน้อยก็ทำได้นะคะ แล้วก็ต้องการสวยขึ้น แวะมาที่อทิตาคลินิกนะคะ เดี๋ยวเราให้คนไข้ดูรูปชัดๆกัน ให้เพื่อนๆทางบ้านดูให้หนูดูหน้าก่อน เพราะจริงๆหน้าเดิมหนูก็สวยอยู่แล้ว เห็นไหมคะ จริงๆคือจริงๆคนไข้เป็นคนสวยอยู่แล้วนะคะ แต่แค่ว่ามันยังตึงไม่โดน มันยังหย่อนตรงนี้หน่อยนึงเห็นไหมคะ หย่อนตรงนี้นิดนึงค่ะ เนี่ยช่วงนี้ก็คือ4จุดของหน้าจะมีช่วงหน้าแก้มที่ยังหย่อนคล้อยนิดนึงนะคะ แล้วก็ตรงแก้มหย่อนนิดนึงนะคะ แก้มหย่อนนิดนึงจะเป็น4ตำแหน่งที่มีปัญหา แต่พอหลังจากที่เราทำคนไข้เห็นไหมคะ เห็นหน้าตัวเองเนาะ พอหมอดึงขึ้นไปตามแนวที่หมออธิบาย สวยปิ๊ง เดี๋ยวเราให้ดูหน้าตอนไม่ยิ้มนะคะ อันนี้คือหน้าน้อง เดี๋ยวรอโหลดแป๊บนึง
พี่เมย์เอา
หนูเอาจากในนั้นมาหน่อย
AirDrop มา
เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะ อันนี้คือรูปที่ทำไปแล้วข้างหนึ่ง เห็นไหมคะที่ทำไปแล้วให้ข้างเดียวค่ะ
อืม
ข้างที่ยังไม่ทำเดี๋ยวให้เพื่อนๆทางบ้านดูนะคะ อันนี้คือรูปที่เราหลังทำเสร็จนะคะหนึ่งข้างก็คือข้างนี้ทำไปแล้วหนึ่งข้าง ส่วนข้างนี้คือข้างที่ยังไม่ทำพอยต์ของคนไข้ที่มีปัญหามีเล็กน้อยตรงนี้เองค่ะเห็นไหมคะว่าถ้ามันหายไปนิดนึงจะสวยทันที พวงแก้มที่มันหย่อนนิดนึงเมื่อหายไปมันจะสวยทันทีเห็นไหมคะแล้วก็หางตาเมื่อยกขึ้นนิดนึงมันจะสวยทันทีเห็นไหมคะว่าทุกอย่างเนี่ยสามารถปรับแต่งขึ้นมาได้นะคะ ถึงแม้ว่าหน้าเราหย่อนน้อยเราก็ร้อยไหมได้ถูกไหมคะคนไข้
ใช่ค่ะ
ตอนนี้ถูกใจเลยนะคะ
ชอบมากค่ะ
ค่ะให้ดูหน้าน้องชัดๆนะคะ เคสของคนไข้สวยมากนะคะแล้วก็ไม่บวมเลยหันด้านข้างให้เพื่อนๆทางบ้านดูนะคะเห็นไหมคะว่าหน้ายกกระชับและมีแนวจอลายสวยมากองศาของแก้มเห็นไหมคะให้ดูองศาของพวงแก้มถูกจัดเรียงใหม่แล้วก็ได้การลดโหนกแก้ม ขมับก็เต็มขึ้นเขาเรียกว่าหน้ามันดูเขาเรียกใช้คำว่าละมุน หน้าดูละมุนขึ้นแล้วก็ดูสวยขึ้นปรับแต่งเพียงเล็กน้อยเห็นไหมคะ ทำให้เราสวยมากๆได้แล้วเดี๋ยวต่อไปจะสวยกว่านี้อีกนะคะหมอต้องขอน้องรีวิวเลยค่ะบอกน้องว่าน้องสวยมาก สวยจนตะลึงเลยนะคะว่าดึงตามที่หมอคิดไว้เนี่ยปรับได้สวยขึ้นได้แล้วก็สวยถูกใจคนไข้คนไข้บอกว่าอะไรนะตอนแรกที่ลุกขึ้นมาสวยมากเลยค่ะ
สวยมากค่ะ
สวยมากนะคะค่ะสำหรับเพื่อนๆนะคะทางบ้านนะคะสามารถติดตามรีวิวของเราได้นะคะเราใช้รีวิวเขาเรียกว่าเป็นรีวิวคนไข้จริงทั้งหมดเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นหลังจากทำเสร็จกี่นาทีนะคะประมาณ5นาที
ใช่ค่ะไม่ถึงด้วยค่ะ
ประมาณ
น้อยกว่านั้นด้วย
1-2 นาทีหลังทำเสร็จนะคะก็อันนี้คือจะเห็นว่าหลังทำเสร็จทันทีเนี่ยไม่บวมแล้วหลังจากนี้ก็จะไม่มีคำว่าบวมสามารถไปปาร์ตี้ได้นะคะ ไม่ต้องพักฟื้นคนไข้สามารถกลับไปเนี่ยตบแป้งแต่งหน้าได้เลยนะคะเพราะว่าไม่มีรอยแผลเหมือนที่คนไข้แจ้งหันด้านข้างให้เพื่อนๆดูไม่มีแผลเลยนะคะ เป็นการร้อยไหมแบบไร้รอยแผลเลยก็ว่าได้นะคะแล้วก็สวยทันทีหลังทำหันด้านนี้ค่ะ เห็นไหมคะ นี่เลยนะคะนี่นางแบบเป็นคนไข้จริงนะคะ อยากฝากอะไรถึงเพื่อนๆไหมคะ
ก็อยากให้มาทำกันนะคะเพราะว่าไม่จำเป็นต้องไปผ่าตัดดึงหน้าหรือว่ายกหน้าเจ็บๆแค่ร้อยไหมอันเนี้ยค่ะก็คือขึ้นได้เลย
ค่ะสำหรับเพื่อนๆที่สนใจติดต่อทักแอดมินได้เลยนะคะใน inbox นะคะวันนี้หมอกับคนไข้ลาไปแล้วค่ะบ๊ายบายค่ะ